คุณเคยคิดไหมว่ากรุงเทพสามารถทำให้คนหลงทาง แล้วเปลี่ยนชีวิตคุณได้ หญิงออสเตรเลียเดินเข้าซอยเล็กๆกลางฝนตกหนัก ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะเป็นกับดักแต่แล้ว คนไทยคนหนึ่งปรากฏตัวพร้อมสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิด สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงและไม่เชื่อสายตา คุณกล้าตามเธอเข้าไปในความลึกลับของกรุงเทพหรือยัง หญิงชาวออสเตรเลียเดินอยู่บนถนนสายเล็กในกรุงเทพมหานคร แสงไฟนีออนสะท้อนบนพื้นเปียกฝน เสียงมอเตอร์ไซค์และรถตุกๆดังคลอไปทั่ว กลิ่นอาหารทอดและเครื่องเทศผสมปนกันจนมึนหัว เธอรู้สึกว่าตัวเองหลงทาง ทุกตรอกซอกซอยเหมือนกันไปหมด โทรศัพท์แบตเตอรี่ใกล้หมด เสียงคนไทยพูดคุยกันอย่างรวดเร็วทำให้เธอฟังไม่ทัน ฝนเริ่มตกหนักขึ้น หยดน้ำเย็นชโลมบนใบหน้า เธอก้าวช้าๆเพื่อหาที่หลบ แต่ทุกทางกลับนำไปสู่ซอยมืด จู่ๆมีชายไทยยืนอยู่ใต้ไฟถนน รอยยิ้มของเขาดูเป็นมิตร เขายื่นมือชี้ไปยังซอยเล็กๆ เธอเดินตามไปโดยไม่ลังเล ซอยนั้นแคบและเงียบ เสียงฝนตกหนักกระทบหลังคาสังกะสีดังสนั่น มีกลิ่นเหม็นชื้นและกลิ่นขยะเน่า หญิงออสเตรเลียเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอสังเกตเห็นกลุ่มคนบางคนยืนอยู่ข้างทาง สายตาของพวกเขามองเธออย่างแปลก หัวใจเธอเต้นแรง ทุกก้าวที่เดินเข้าไปทำให้เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในหู ชายคนนั้นหันมาพูดอะไรบางอย่าง น้ำเสียงนุ่มนวลแต่คำพูดเธอไม่เข้าใจ เขายื่นสิ่งของเล็กๆให้เธอ เป็นบัตรหรือแผ่นกระดาษ เธอรับด้วยความสงสัย ทันใดนั้นกลุ่มคนนั้นเริ่มล้อมรอบเธอ ร่างสูงและเงาทอดยาวจากไฟถนน อากาศร้อนอบอ้าวรอบตัวเธอ หัวใจเธอแทบหยุดเต้น หญิงออสเตรเลียมองไปรอบๆ ทุกสิ่งรอบตัวเธอดูผิดปกติ แต่ก่อนที่เธอจะร้องเรียกใคร ชายไทยคนนั้นกวักมือเรียกเธอไปอีกทาง และสิ่งที่เขาทำต่อไปทำให้เธอตกใจจนแทบไม่เชื่อสายตา ชายไทยคนนั้นกวักมือเรียกเธอไปอีกทาง หญิงออสเตรเลียก้าวตามอย่างไม่แน่ใจ ทุกก้าวที่เธอเดินเข้าไปเหมือนโลกแคบลง ไฟถนนสลัวลงเป็นแสงเหลืองจาง และเสียงฝีเท้าของเธอกลายเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจที่เต้นแรง เขาพาเธอผ่านซอยที่แคบกว่าเดิม มีกลิ่นสมุนไพรและน้ำมันทอดลอยมาในอากาศ เธอพยายามสังเกตสิ่งรอบตัวแต่ทุกสิ่งดูคลุมเครือ เงาของสิ่งก่อสร้างยาวยื่นทอดไปตามกำแพง เหมือนมีใครกำลังจ้องมองเธออยู่ แล้วเขาก็หยุด เธอเห็นประตูไม้เก่า ชายคนนั้นเปิดประตูแล้วโบกมือให้เธอเข้าไป ภายในมืดและแคบ เพดานต่ำจนเธอต้องก้มตัว พื้นลื่นและมีน้ำขังเป็นแอ่งเล็กๆ กลิ่นเหม็นชื้นแรงขึ้น เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนคนกำลังพูดกันข้างหลังผนัง หัวใจเธอเต้นรัว ทุกสัญชาตญาณบอกว่าไม่ปลอดภัย ชายไทยหยิบผ้าสีแดงบางๆ แล้วคลี่ออก สิ่งที่อยู่ในผ้านั้นทำให้เธอเบิกตากว้าง มันเป็นรูปถ่ายเก่าของนักท่องเที่ยวหลายคน ทุกคนยิ้มอยู่แต่บางคนดูเหมือนกลัวบางอย่าง เธอพยายามถอยหลัง แต่ชายคนนั้นจับมือเธอแน่น น้ำเสียงของเขาอ่อนโยน แต่สายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจบางอย่าง เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามองจากทุกด้าน จากนั้นเขาพาเธอไปอีกห้อง มีแสงสลัวจากโคมไฟเก่า มีโต๊ะไม้เก่าเต็มไปด้วยสิ่งของแปลก มีขวดแก้วและสมุนไพรแห้งวางเต็มไปหมด กลิ่นแรงจนทำให้เธอเวียนหัว ชายคนนั้นวางมือบนหัวเธอเบาๆ แล้วพูดอะไรบางอย่างในภาษาไทย แม้เธอไม่เข้าใจคำพูด แต่สัมผัสของเขาทำให้เธอรู้สึกว่า ทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไป และไม่ใช่เพียงความหลงทาง เขาหยิบไฟฉายส่องไปที่มุมหนึ่ง เธอเห็นรอยเท้าหลายคู่ รอยเท้าที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เอง ราวกับว่ามีใครบางคนหรือบางสิ่งเฝ้ามองเธออยู่ อากาศเย็นขึ้นทันที และเสียงลมหายใจของเธอกลายเป็นเสียงดังในห้อง จู่ๆชายไทยยิ้มกว้าง แล้วเปิดหน้าต่างให้ลมพัดแรงเข้ามา เธอเห็นเงาคนหลายคนยืนอยู่ข้างนอก สายตาทุกคู่มองเธออย่างรอคอย หัวใจเธอสั่นระริก ความรู้สึกอันไม่อาจอธิบายได้เข้ามาเต็มตัว ชายคนนั้นพูดอีกครั้ง คราวนี้น้ำเสียงเหมือนสั่ง เธอรู้สึกว่ามือของเธอเริ่มชา เหมือนร่างกายไม่เชื่อฟังคำสั่งเธอเอง ทุกสิ่งรอบตัวเธอกลายเป็นหมอก และโลกภายนอกเงียบไปชั่วขณะ ทันใดนั้น ชายไทยยกมือขึ้น และทุกคนที่อยู่ในซอยก็โผล่มา พวกเขาหยุดยิ้ม และมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เธอไม่สามารถขยับหรือพูดอะไรได้ ความกลัวและความสงสัยรวมกันจนหัวแทบแตก แต่แล้ว สิ่งที่เขาทำต่อไป กลับทำให้ทุกความกลัวของเธอกลายเป็นความตกใจที่สุด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเกินกว่าจินตนาการของเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นเกินกว่าจินตนาการของเธอ ชายไทยคนนั้นค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเริ่มกว้างขึ้น สายตาของเขาแหลมคมแต่เต็มไปด้วยความสงบ เหมือนเขารู้ทุกความคิดในหัวเธอ เขายื่นมือไปแตะบ่าของเธอเบาๆ แล้วบอกให้เธอจ้องไปที่สิ่งหนึ่ง หญิงออสเตรเลียกะพริบตาหลายครั้ง สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ตรงกลางห้องมีแผ่นกระจกเก่าขนาดใหญ่ แต่ไม่ใช่กระจกธรรมดา มันสะท้อนภาพของเธอเอง แต่เธอไม่ได้อยู่คนเดียวในกระจก มีเงาคนหลายคนปรากฏข้างหลังเธอ บางคนยิ้มบางคนมีท่าทางประหลาด เหมือนพวกเขาเคยอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา หญิงออสเตรเลียถอยหลัง แต่เท้าของเธอติดพื้น ร่างกายของเธอชาไปทั้งตัว เสียงฝนด้านนอกยังคงดัง แต่ภายในห้องกลับเงียบผิดปกติ มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่ดังชัดเจน ชายไทยชี้ไปที่กระจก และพูดช้าๆ น้ำเสียงเหมือนสวดมนต์ นี่คือสิ่งที่ทุกคนพลาดเมื่อหลงทาง เธอพยายามถามเขา แต่ปากเธอเหมือนถูกแช่แข็ง คำพูดไม่ออก แล้วเขาก็ทำสิ่งที่ไม่คาดคิด ชายไทยใช้มือถ่ายไปบนกระจก และทันใดนั้นกระจกเริ่มเคลื่อนไหว เงาคนที่อยู่ด้านหลังเธอในกระจกก้าวออกมา พวกเขาไม่ใช่เงาธรรมดา แต่เป็นร่างจริงที่เหมือนหลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่ง หญิงออสเตรเลียสะดุ้ง ความกลัวเข้ามาท่วมใจ แต่ร่างกายของเธอยังคงถูกตรึง เธอพยายามดิ้นแต่ไม่สามารถขยับได้ เสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นรอบตัว ราวกับทุกคำพูดสื่อถึงเธอโดยตรง ชายไทยยิ้มอีกครั้ง และพูดเสียงต่ำ คุณจะเข้าใจสิ่งที่คนไทยไม่พูด ทันใดนั้นร่างที่ออกมาจากกระจกเริ่มล้อมเธอ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่การทำร้าย พวกเขาจับมือเธออย่างเบาๆ และนำเธอก้าวผ่านร่างของตัวเอง เหมือนเธอกำลังเดินผ่านความทรงจำและความลับของเมือง หญิงออสเตรเลียเริ่มเห็นภาพต่างๆ ภาพนักท่องเที่ยวหลงทางที่เคยหายไป ภาพชีวิตที่ซ่อนอยู่ในตรอกมืด ทุกอย่างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่กลับมีความอบอุ่นแปลกๆแทรกเข้ามา เหมือนเธอกำลังถูกคนไทยช่วยพาออกจากความกลัวนั้น ชายไทยพาเธอไปถึงหน้าซอยใหญ่ ฝนยังตกไม่หยุด แต่หัวใจของเธอเริ่มสงบ เขาเพียงยิ้มและก้าวถอยไป ทิ้งเธออยู่ท่ามกลางถนนที่คุ้นเคย หญิงออสเตรเลียหายใจลึก เธอไม่เข้าใจทั้งหมด แต่รู้ว่าเธอรอดมาอย่างปาฏิหาริย์ สายตาของเธอส่องไปรอบๆ คนไทยที่เคยยืนอยู่ในซอยทุกคนหายไป เหลือเพียงความมืดและเสียงฝน แต่ความรู้สึกประหลาดยังคงอยู่ เหมือนกรุงเทพมหานครได้เปิดเผยอีกด้านหนึ่งของตัวเองให้เธอเห็น และหญิงออสเตรเลียรู้ว่า สิ่งที่เธอประสบในคืนนี้ จะเปลี่ยนความเข้าใจของเธอเกี่ยวกับเมืองนี้ไปตลอดชีวิต หญิงออสเตรเลียยังยืนอยู่กลางถนนเปียกฝน หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ฝนชโลมตัวเธอจนเสื้อผ้าเปียกโชก แต่ความรู้สึกแปลกประหลาดที่เธอได้รับยังไม่จาง เหมือนกรุงเทพมหานครเพิ่งเผยความลับที่ซ่อนอยู่ เธอเริ่มก้าวช้าๆ มองไปรอบๆ ซอยมืดที่เคยหลงทางดูเหมือนมีชีวิต เสียงฝีเท้าของเธอก้องกับกำแพง แต่บางครั้งเหมือนมีเสียงอีกชุดหนึ่งตอบกลับมา เสียงเบาจนแทบฟังไม่ทัน แต่ชัดเจนว่าไม่ใช่จากเธอ หญิงออสเตรเลียหยุด เธอได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา เบาจนเหมือนลมพัด แต่เธอรู้ว่ามันมาจากคนจริงๆ หรือบางสิ่งที่เหมือนคน เธอเร่งฝีเท้า แต่ยิ่งเดินยิ่งรู้สึกว่าซอยนั้นยาวไม่รู้จบ กำแพงทั้งสองข้างเหมือนขยับเข้ามาใกล้ และไฟถนนสลัวลงจนเธอเห็นเพียงแสงจางๆ เหมือนจะมีใครยืนอยู่ไกลๆ แต่เมื่อเธอมองชัดๆกลับไม่มีใคร จากนั้นกลิ่นสมุนไพรและเครื่องเทศที่คุ้นเคยลอยมา แต่แปลกที่กลิ่นนั้นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเธอแทบหายใจไม่ออก เธอพยายามหลับตาแต่ภาพยังคงอยู่ในหัว เหมือนทุกสิ่งรอบตัวเป็นการฉายภาพความทรงจำ จู่ๆมีมือเรียวสัมผัสไหล่เธอเบาๆ เธอสะดุ้งหันกลับไป ชายไทยคนนั้นยืนอยู่ ยิ้มอ่อนโยนแต่สายตาเต็มไปด้วยความลึกลับ เขาไม่ได้พูดอะไร แต่ท่าทางบอกให้เธอตามเขา เธอเดินตาม ทุกก้าวเหมือนฝ่าไปในความมืด แต่คราวนี้เธอไม่ได้กลัวเท่ากับตื่นเต้น เพราะรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังรอเธออยู่ ราวกับกรุงเทพต้องการให้เธอเห็นอีกด้านหนึ่ง ชายไทยพาเธอผ่านตรอกเล็กๆ มีบ้านไม้เก่าและร้านขายของโบราณ แต่เมื่อเธอมองใกล้ๆ ร้านเหล่านั้นเหมือนจะหยุดเวลา วัตถุทุกชิ้นตั้งอยู่เรียบร้อยแต่ไม่มีชีวิต เหมือนคนเคยอยู่ที่นี่แต่หายไปแล้ว เขาหยุดที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ไม้เก่าและสีลอกเป็นบางส่วน ประตูเล็กๆเปิดอยู่ และทันใดนั้น หญิงออสเตรเลียเห็นเงาสีดำเคลื่อนไหวด้านใน ร่างนั้นไม่ชัดเจนแต่เหมือนกำลังรอเธอ ชายไทยเพียงยิ้มแล้วก้าวถอยไป ให้เธอเข้าไปเอง หัวใจเธอเต้นรัว ทุกสัญชาตญาณบอกว่าอันตราย แต่ความอยากรู้กลับดึงเธอเข้าไป ภายในบ้าน ทุกอย่างเงียบ มีกลิ่นไม้เก่าและผงฝุ่น เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน และเสียงบางอย่างเหมือนกระซิบอยู่รอบตัว เธอค่อยๆก้าวไป และแล้วเธอเห็น ผนังเต็มไปด้วยภาพถ่ายเก่าของนักท่องเที่ยวหลายคน แต่สิ่งที่ทำให้เธอตกใจที่สุด คือทุกคนในภาพมีสายตาจ้องมาที่เธอ บางคนยิ้มแต่บางคนมีความกลัวเต็มหน้า และทุกคนเหมือนกำลังบอกอะไรบางอย่าง เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง เธอหันไป ชายไทยยืนอยู่ที่ประตู รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับ และเขาพูดช้าๆ บางครั้งคนต่างชาติจะเห็นสิ่งที่คนไทยไม่เห็น เธอสับสน แต่ก่อนที่เธอจะถามอะไร ร่างในภาพถ่ายบนผนังก็เริ่มเคลื่อนไหว ตาของพวกเขาส่องประกาย เหมือนทุกภาพกลายเป็นหน้าต่างไปยังอีกโลกหนึ่ง หญิงออสเตรเลียก้าวถอยหลัง แต่เท้าเธอชนโต๊ะไม้ เสียงฝีเท้าของเธอและของร่างในภาพถ่ายสอดประสานกัน และทันใดนั้นเงาทั้งหมดพุ่งเข้าหาเธอ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่การทำร้าย พวกเขาจับมือเธอ และดึงเธอผ่านภาพถ่าย ราวกับเธอก้าวข้ามเวลาหรือมิติ ร่างของเธอและร่างในภาพถ่ายรวมเป็นหนึ่ง ความกลัวและความสงสัยค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยความเข้าใจบางอย่างที่ลึกซึ้ง เมื่อเธอก้าวออกมา เธออยู่กลางซอยคุ้นเคย ฝนยังตกเบาๆ ชายไทยยิ้มและหายไปในเงามืด รอบตัวเธอเงียบสงัด แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความเข้าใจ หญิงออสเตรเลียรู้แล้วว่า กรุงเทพไม่ใช่แค่เมืองหลวงที่วุ่นวาย แต่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความลับ และบางสิ่งที่คนไทยทำอาจเป็นสิ่งที่เธอไม่คาดคิด แต่ก็เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล หญิงออสเตรเลียยืนอยู่กลางถนน ฝนเริ่มซาแต่กลิ่นความชื้นยังติดตัว เสียงรถตุกๆและมอเตอร์ไซค์คลอเบาๆ แต่ในใจเธอยังคงเต้นแรง ภาพในบ้านเก่าและชายไทยที่พาเธอเข้าไปยังคงติดอยู่ในสมอง เธอเริ่มก้าวเดินช้าๆ ทุกก้าวรู้สึกว่าถนนยาวกว่าเดิม เหมือนซอยและตรอกซอกซอยขยายออกไปไม่สิ้นสุด เงาของไฟถนนทอดยาวบนพื้นเปียก และบางครั้งเธอเห็นเงาเหมือนคนตามเธออยู่ไกลๆ จู่ๆเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คำพูดฟังไม่ออกแต่สื่อความรู้สึกเย็นยะเยือก หัวใจของเธอสั่นระริก ทุกสัญชาตญาณบอกว่ามีบางสิ่งกำลังจับตามอง เธอเร่งฝีเท้า แต่ยิ่งเดินยิ่งเหมือนถนนยาวไม่จบ จนกระทั่งเห็นซอยเล็กอีกซอย ที่ปกติแล้วไม่เคยสังเกต ชายไทยยืนอยู่ที่ปากซอย รอยยิ้มของเขายังคงอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยปริศนา เธอเดินตามเขา ซอยนี้มืดกว่าครั้งก่อน ฝนที่ตกชื้นยังคงทำให้พื้นลื่น เสียงฝีเท้าตัวเองดังก้อง และเสียงบางอย่างที่ไม่ใช่ฝีเท้าเริ่มเข้ามาในหู เสียงสั่นเครือของคนหรือสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ชายไทยพาเธอไปยังบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง หน้าต่างไม้เปิดออกเพียงบางส่วน ภายในมืดสนิท มีเพียงแสงเทียนอ่อนๆส่องบนต้นไม้เก่า หญิงออสเตรเลียรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่าง แต่กลับปนด้วยความระทึกใจ เขาเดินไปหยิบสมุดเล่มเก่า เปิดหน้าแรกให้เธอเห็น เต็มไปด้วยภาพถ่ายนักท่องเที่ยวหลายคน บางคนยิ้มแต่บางคนดูหวาดกลัว บางภาพเหมือนเคลื่อนไหวได้ เหมือนสายตาของพวกเขามองตรงมาที่เธอ หญิงออสเตรเลียถอยหลัง แต่เท้าติดพื้น ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท เหมือนทุกคนในซอยหายไป แต่เสียงฝีเท้าและเสียงกระซิบยังคงอยู่ และจากสมุดภาพเหล่านั้นเริ่มลุกขึ้น ราวกับเป็นเงาที่มีชีวิต เธอรู้สึกถึงมือบางสัมผัสไหล่เบาแต่มั่นคง ชายไทยพาเธอไปใกล้โต๊ะและชี้ไปที่ภาพหนึ่ง ภาพนั้นเหมือนเธอเอง แต่เธอไม่ได้ถ่าย รอยยิ้มในภาพแปลกประหลาด ราวกับมีชีวิตอยู่ในอีกโลกหนึ่ง ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัว หญิงออสเตรเลียสะดุ้ง เงาของนักท่องเที่ยวในภาพค่อยๆเคลื่อนออกมา พวกเขาไม่ได้ขยับรุนแรง แต่ยืนล้อมรอบเธอ และยื่นมือเชิญเธอเข้าไปในวง ความกลัวที่เธอมีค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกประหลาด เหมือนทุกอย่างที่เธอเห็นเป็นบทเรียน ชายไทยยิ้มแล้วพูดช้าๆ น้ำเสียงเหมือนสวดมนต์ คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม สิ่งที่ไม่คาดคิดคือสิ่งที่ซ่อนอยู่เสมอ ร่างของนักท่องเที่ยวในภาพค่อยๆกลายเป็นหมอก และค่อยๆละลายหายไป หญิงออสเตรเลียก้าวออกมา และพบว่าตัวเองอยู่กลางซอยที่คุ้นเคย ฝนหยุดตกแล้ว ถนนเปียกสะท้อนแสงไฟนีออนจากร้านค้ารอบๆ ชายไทยหายไป แต่ความรู้สึกแปลกประหลาดยังอยู่ในใจเธอ เธอรู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ได้เป็นแค่ความฝันหรือจินตนาการ กรุงเทพมีความลับ และบางครั้งคนไทยก็ช่วยนักท่องเที่ยวด้วยวิธีที่เธอไม่เคยคาดคิด หญิงออสเตรเลียเดินต่อ เสียงรถและผู้คนกลับเข้ามาในหู แต่ทุกย่างก้าว เธอรู้สึกว่าโลกเปลี่ยนไป ความตื่นเต้นความหวาดกลัวและความประหลาด ผสมผสานกันจนเป็นความทรงจำที่เธอจะไม่ลืมไปตลอดชีวิต หญิงออสเตรเลียก้าวออกจากซอย แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง เธอหันไปมองทุกตรอกซอยรอบตัว บางซอยยังคงเงียบมืด เหมือนมีใครซ่อนตัวอยู่ข้างใน และบางซอยก็เต็มไปด้วยแสงสลัว แต่เมื่อเธอพยายามเข้าใกล้กลับไม่มีอะไรอยู่ เธอเริ่มเดินไปตามถนนใหญ่ ฝีเท้าเบาแต่ใจยังระทึก ทุกเสียงรอบตัวชัดขึ้น เสียงรถเสียงคนพูดคุย แต่กลับแทรกด้วยเสียงบางอย่างที่เหมือนกระซิบจากไกล กระซิบเรียกชื่อเธอ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอเดินผ่านร้านอาหารริมทาง กลิ่นอาหารทอดและเครื่องเทศชัดเจน แต่เธอกลับเห็นเงาของนักท่องเที่ยวที่เคยอยู่ในภาพถ่าย พวกเขายืนอยู่หลังกระจก รอยยิ้มคล้ายจริงแต่แววตาเต็มไปด้วยความลึกลับ หญิงออสเตรเลียสะดุ้ง และก้าวถอยหลัง ฝนที่ซาแล้วทำให้พื้นลื่น แต่เสียงฝีเท้าของเธอกลับหนักขึ้นในใจ เหมือนทุกก้าวมีใครตามเธอ แต่เมื่อเธอหันไปมองกลับไม่มีใคร ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเล่นตลกกับประสาทสัมผัสของเธอ แล้วเธอเห็นชายไทยคนเดิม ยืนอยู่บนฟุตบาท รอยยิ้มของเขายังคงลึกลับ แต่คราวนี้เขาไม่ได้เรียกให้เธอตาม เพียงยื่นมือให้เธอ และชี้ไปยังสะพานลอยข้างหน้า หญิงออสเตรเลียก้าวตามเขา สะพานลอยเก่าเสียงฝีเท้าของเธอก้องสะท้อน ลมพัดแรงทำให้เธอรู้สึกเย็นเยือก แต่ก็มีความอบอุ่นแปลกๆจากมือของชายไทย เหมือนเขากำลังคอยปกป้องเธอ เมื่อขึ้นไปถึงกลางสะพาน หญิงออสเตรเลียเห็นภาพของเมืองทั้งเมือง แสงไฟจากตึกสูงสายรถติด และแม่น้ำเจ้าพระยา แต่บางสิ่งกลับไม่ปกติ เธอเห็นเงาของนักท่องเที่ยวที่หายไปหลายคน เดินอยู่บนถนน บางคนยิ้มบางคนหันมามองตรงกล้อง แต่ทั้งหมดเหมือนมีชีวิตสองโลก ชายไทยหันมาพูดเบาๆ น้ำเสียงนุ่มนวลและลึกลับ คุณเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เคยเห็น บางครั้งความหลงทางทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้น และบางสิ่งก็ต้องเรียนรู้จากความกลัว หญิงออสเตรเลียเงยหน้ามองเขา แต่สายตาของเขาเริ่มจางหาย เหมือนหมอกค่อยๆกลืน ร่างของเขาและรอยยิ้มค่อยๆเลือนหายไป ทิ้งเธออยู่บนสะพานเพียงลำพัง แต่ความรู้สึกประหลาดยังคงอยู่ เหมือนกรุงเทพได้เปิดเผยความลับบางอย่างให้เธอเห็น เธอหันไปมองรอบตัวอีกครั้ง ทุกซอยทุกตรอกทุกถนน เหมือนกำลังกระซิบถึงเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ หญิงออสเตรเลียรู้ว่า สิ่งที่เธอพบในคืนนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และบางสิ่งที่คนไทยทำทำให้เธอเข้าใจเมืองนี้ในมิติที่ลึกที่สุด แม้ฝนหยุดแล้ว และถนนเต็มไปด้วยแสงไฟนีออน แต่เธอรู้สึกว่าบางสิ่งในกรุงเทพยังเฝ้าดูเธออยู่ และเรื่องราวของนักท่องเที่ยวหลายคน ยังคงรอให้เธอค้นพบต่อไป หญิงออสเตรเลียก้าวลงสะพาน เสียงฝีเท้าเบาลงแต่หัวใจยังเต้นรัว ความรู้สึกกลัวผสมตื่นเต้น ผสมกับความอยากรู้ว่า โลกใบนี้มีมุมที่ซ่อนอยู่มากมาย และบางครั้ง คนที่เราคิดว่าไม่รู้จัก อาจช่วยเราให้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด หญิงออสเตรเลียก้าวเดินกลับไปยังถนนใหญ่ ฝนหยุดแล้ว แสงไฟนีออนสะท้อนบนพื้นเปียก อากาศเย็นสบายและสดชื่น แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความประทับใจ เธอมองไปรอบตัว ทุกซอยทุกตรอกทุกสิ่งรอบเมือง เหมือนกรุงเทพยังคงซ่อนความลับไว้ แต่คราวนี้เธอไม่รู้สึกกลัว กลับรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้เห็นด้านที่ไม่ค่อยมีใครเห็น หญิงออสเตรเลียยิ้มบางๆ เธอจำชายไทยคนนั้นไม่ได้แน่ชัด แต่ภาพรอยยิ้มและสายตาของเขายังคงอยู่ในใจ เหมือนเขาเป็นผู้พิทักษ์ที่คอยนำทางทำให้เธอรอดจากความหลงทางและความกลัว เสียงฝีเท้าและเสียงรถเริ่มคุ้นเคย แต่ความทรงจำในซอยมืดบ้านเก่าและภาพถ่ายนักท่องเที่ยว ยังคงชัดเจนอยู่ในใจเธอ หญิงออสเตรเลียรู้สึกได้ว่า เธอไม่ได้เพียงรอดชีวิต แต่ได้เรียนรู้เรื่องราวลึกลับของเมืองแห่งนี้ เธอหันกลับมองซอยสุดท้ายที่เธอผ่าน ไม่มีใครอยู่ เหมือนทุกสิ่งเป็นเพียงความทรงจำและบทเรียน แต่ความอบอุ่นและความประหลาดยังคงอยู่ ฝังลึกในใจเธอไปตลอดชีวิต หญิงออสเตรเลียก้าวต่อไป พร้อมรอยยิ้มและความสงบ และรู้ว่าบางสิ่งในกรุงเทพ แม้ไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมด ก็เป็นสิ่งที่เธอจะไม่มีวันลืม และเรื่องราวในคืนนี้ จะเป็นความทรงจำที่งดงามและลึกลับที่สุดในชีวิตของเธอ